เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีวราวุธหมุนโย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีวราวุธหมุนโย จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกฟิสิกส์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน ส่วนที่หนึ่ง การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารแลกเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม หมุนโยโมเดล เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ คณะกรรมการบริหารหลักสูตร สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนโดยให้ครูมีการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัด และประเมินผล เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา ในหลากหลายรูปแบบ เพื่อกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร หมุนโยโมเดล ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย สอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้ร่วมแก้ไขปัญหาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร และมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ประสานงานร่วมแก้ไขปัญหา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารงาน โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนและครูเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น รักป่า รักการออม น้อมนำการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหารโรงเรียน หมุนโยโมเดล M Management การบริหารจัดการเป็นระบบ U Unity กระบวนการทำงานที่มีความสามัคคีในหมู่คณะ N New Normal วิถีใหม่ Y Yield การมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และ O Oneness การมีความเป็นเอกภาพในการทำงาน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา สร้างการเปลี่ยนแปลงการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยโรงเรียนประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ให้รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น โดยมีการเข้ารับการอบรมสัมมนาต่างๆ ตามที่หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาพฤติกรรมนักเรียนด้านความปลอดภัย ด้วยกระบวนการบริหารจัดการแบบการมีส่วนร่วม จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา รวมทั้งส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพของครู ในวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่นักเรียนได้รับผลกระทบจากภาวะความรู้ถดถอย การออกแบบแนวปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการ Plan Do See ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รางวัลระดับเหรียญทอง ห้า รายการ การสนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้เต็มตามศักยภาพของตนเอง